อาริสา มิฮาลอฟนาคุโจ ชื่อเล่นอาริยา โดยที่แม่แม่เป็นชาวญี่ปุ่น และพ่อเป็นชาวรัสเซีย เธอได้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด และได้รับฉายาว่าเจ้าหญิงผู้สันโดษ หญิงสาวผู้สง่างามและสมบูรณ์แบบ เจ้าหญิงอาริสาวันนี้ก็สวยเหลือเกินนะ เหมือนจะได้รับการเยียวยาแต่เช้าเลย ในบริเวณที่นั่งข้างๆเธอที่ทุกคนพากันอิจฉา
อรุณสวัสดิ์คุเซคุง
เด็กชายที่นั่งตรงนั้นในเวลานี้ก็ ตัดสินใจที่จะหลับโดยที่ไม่สนเวลาเลยสักนิด
อืม
ก็เออ
ฮึ อรุณสวัสดิ์คุเซคุง
เออ อรุณสวัสดิ์อาริยา เออเกือบไปเลยวันนี้มีตู้กาชาใหม่มานี่หว่า
กฎของโรงเรียนห้ามไม่ให้ใช้โทรศัพท์ไม่ใช่หรือไง
ก็แค่ห้ามใช้ระหว่างเรียนใช่ไหมล่ะ ข้าวยังไม่เริ่มเพราะงั้นก็รอดหรอกนะ เย้ ได้ เอส อาร์ คุซุกุโยมิมาแล้ว
กระดิ่งดังแล้วเก็บโทรศัพท์ไปได้แล้วนะ
ขอดื่มด่ำสักหน่อยไม่ได้หรือยังไงคุณอาริยา
เพราะฉันไม่ได้เล่นเกมเหมือนนายไม่เข้าใจด้วยหรอก
ไม่ต้องเล่นก็เข้าใจได้อยู่แล้วนะดูสิออร่าของเป็นเทพตัวละครนี่นะ
ซึโคโยมิจ้า ซึโคโยมินี่เป็นเทพแห่งดวงจันทร์ของญี่ปุ่นไม่ใช่หรอทำไมถึงมีผมสีเงินล่ะ
แค่น่ารักก็พอแล้วปะไม่รู้ดิ
เอาเถอะ จะยังไงก็ไม่สนดอกเตรียมตัวเข้าเรียนได้แล้วน่า
เอ้ ย ต่อหญิงอาริยานี่ไม่ใจอ่อนนะซะเลยนะ คุเซเองก็แข็งแกร่งจริงเลยนั่นเนี่ยมันไม่กลัวบ้างเลยไงเนี่ย ซึกุโยมิสมะ
อืม ผมของฉันเองก็สีเงินเหมือนกันนะ
โห เมื่อกี้นี้ว่ายังไงนะ
เปล่านี่ แค่ด่านายว่าเป็นโอทาคุที่น่าขยะแขยงเท่านั้นเอง
อย่าแอบมาด่ากันด้วยภาษาอื่นจะได้ไหมล่ะ ไม่สิ ถึงยังไงก็มีสิ่งหนึ่งที่หญิงสาวนั้นไม่รับรู้เข้าใจหมดทุกคำเลยละเว้ยนี่สินะซึนเดเระ ว่าหมอนี่มาซาชิกิจริงๆแล้วเข้าใจภาษารัสเซียด้วย
พูดไปแล้วพูดไปแล้วสิอืม